นะครับ จากนั้นนะครับมาเลย มา สูตรนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่านะครับเป็นสูตรเลขวิ่งบนนะครับตัวเดียว นะครับสถิติไม่ต้องพูดถึงนะครับโอ้โหต้องบอกว่ามันเข้าจริงๆสามารถทำได้นะครับผมทำลองได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมอย่างงวดล่าสุดเนี่ยนะครับ งวดล่าสุดเนี่ยเรานะครับได้ศูนย์เนี่ยมันก็ยังออกเห็นไหมครับ งวดล่าสุดที่ Apple นะครับให้วิ่งเนี่ยมันจะออก530นะครับและเราอยู่ในตำแหน่งของตัวหลักหน่วยด้วย สูตรนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันนะครับว่ามันจะได้หรือไม่เลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะ11งวดแล้วนี่ครับวิ่งศูนย์ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ วันนี้นะผมจะมานะครับในส่วนของเลขวิ่งตัวเดียว31เลยครับ31กคนะครับผม61นะครับคือเป็นสูตรตัวเดียวไปเลยนะครับ ก็คือจะเป็นสูตรเลขวิ่งนะครับ ให้วิ่งบนนะครับ นี่ครับ พอได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับก่อนอื่นกับผมก็ต้องฝากไปด้วยนะครับผมช่องทางพรุ่งนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้เนี่ยสมาชิกนะครับ @ap77 เดี๋ยวรอรับเลขได้เลยนะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะนะครับเข้ามาคุยกับเปิ้ลในที่แอดนะครับ AP77 นะครับเรามีแอดนำหน้านะครับผมบางคนสอบถามในคอมเมนต์นะครับว่าแอดตรงไหนนะครับแอดไลน์นะครับไลน์ ID นะครับแล้วก็ลองทักนะครับผมเข้ามาแค่บอกว่าติดตามแอดเปิลเข้ามา เลขเด็ดเลขดีเลขดังเนี่ยจะเข้าไปหาท่านปรึกษากับท่านคุยกับท่านแน่นอนนะครับแอดเข้ามาครับผมตรงนี้ ไทยแอดมารับรองว่าคุยทุกคนนะครับอาจจะมีช้านิดนึงช่วงเวลาแอดเปิลไม่บ้างเนาะ นะครับ ทีนี้ สำหรับเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับผมต้อง นะครับแจ้งสมาชิกนิดนึงนะครับสูตรหวยนะมันมีหลุดมีเข้านะครับฉะนั้นนะครับสูตรนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นสูตรที่คัดเน้นให้แล้วนะครับ1นะครับ6 9 5 3 0นะครับส่วนตัวล่างคือเลข6 2ทีนี้ สูตรนี้นะครับก็คือจะเป็นสูตรโบราณนะครับก็คือไม่ใช่โบราณเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆแล้วใช้มานานถามว่าการใช้สูตรหวยสูตรนี้เนี่ยมาทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ10 12งวดเนี่ยก็เท่ากับ6ใช่ไหมครับ12งวดเท่ากับ6เดือน1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือนเต็มที่เลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยนะครับเอาไปทำเป็น เงินได้เลยนะครับแต่พอมาถึงงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับพอหลังจากนั้นเดี๋ยวไปดูกับชุดเก่าด้วยนะครับผมสำหรับเลขวิ่งตัวเดียว สูตรของเราเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่า คัดสรรมาให้แล้ว นะครับอ๋อมีสมาชิกขอมาอยู่แป๊บหนึ่งนะครับแก้นิดนึงสมาชิกที่ขอนะครับในส่วนของตัวเลขตัวเนี้ย นะครับในงวด31เนี่ย Apple ขอชุดนี้หน่อยได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาได้62นะ เนี่ย นะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ มาดูเลข ตัวเลขวิ่งก่อน นะครับสำหรับเลขวิ่งบนเนี่ยนะครับเป็น1สูตรที่ต้องบอกเลยว่าคัดสรรมาเป็นอย่างดี นะครับ อย่างเช่นนะครับวิธีใช้เนี่ยคือหลักหมื่นบวกกัน3ครั้งนะครับ หลักหมื่นบวกกัน3ครั้งก็จะเป็น18นะครับ จากนั้นให้ใช้ตัวในส่วนนะครับหลักร้อยนะครับก็คือเลข5นะครับ18บวก5นะครับ และบวกตัวหลักหน่วยก็คือเลข0นะครับ จากนั้นนะครับอย่าลืมนะครับให้เราเนี่ย ขยับมาที่ หลักหน่วยล่างเลยนะครับก็คือเป็นเลข2นะก็จะบวก2ออกไป นะครับพอบวก2เข้าไปนี่เลยนี่ครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้เนาะ นี่ครับ18ครับทีนี้จากนั้นนะครับให้ บวก7 7ครึ่ง7ลงก็คือบวก7คงที่ แล้วทีนี้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยคือได้ตัวเดียว ต่อให้บนไม่มานะครับย้ำนะครับถึงเลขบนจะไม่มาเนี่ยแต่เราสามารถที่จะ เอาไปเล่นล่างได้นะครับสูตรนี้ที่ทำไมผมถึงนำมาแบ่งปันเนี่ย นะครับอย่าลืมนะครับฉะนั้นนะครับเรามาบวกแต้มมันดูว่าตัวเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยนะครับจะได้ในส่วนของตัวเลขอะไร18บวก5 23 23 0 23 23บวก2เป็น25 25บวก7 25บวก7เท่ากับ32นะครับ25บวก7เท่ากับ32ฉะนั้นเนี่ย ในงวดของประจำวันที่31กรกฎาคมนะครับ เลขวิ่งบนตัวเดียวเนี่ย นะครับที่แอปเปิลให้ รู้ไหมตัวไหนครับก็2ตัวเดียว นะครับผมให้เลข2ตัวเดียวแล้วทีนี้เนี่ยคำว่า2เนี่ย จะทำงานหรือไม่31นี้ นะครับอีกไม่กี่วัน นะครับยังไงเรารู้ผลแน่ นะครับ เลขวิ่งตัวเดียวนี่คือเลข2ทีนี้ นะครับเดี๋ยว